สวัสดีครับ ผมนายชุติพนธ์ ปันซุน รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ ศูนย์สองสาม เป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์ โปรแกรมวิชา พละศึกษา วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้สื่อ และสื่อที่ผมจะมาสาธิตให้ดูกันนั่นก็คือแทนแทนแทนและสื่อของผมก็คือวิ่งจับสลับสีนั่นเองครับ ด้วยอุปกรณ์ของเราก็จะมีดังนี้ครับ หนึ่ง ป้ายสี และป้ายสีทั้งหมดจะมีอยู่เจ็ดอันนะครับ สอง กระบอกสี ก็มีอยู่เจ็ดอันเหมือนกันครับ ซึ่งกระบอกสีของผมทำมาจากแกนกระดาษทิชชู่นั่นเองครับ โอเคครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มสาธิตวิธีการใช้สื่อกันเลยครับผม Let's go ผมลืมบอกไปว่าสื่อของผมมีวิธีการเล่นอยู่สองแบบ และเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีแรกกันเลยนะครับ Let's go โอเคครับสำหรับขั้นตอนแรกเราก็จะเอาป้ายสี มาวางกระจายกันแบบนี้ โดยที่ ให้ระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรนะครับ และต่อไปเราจะนำกระบอกสีทั้งหมดไปวางไว้ที่จุดสตาร์ทแล้วให้เด็ก นำกระบอกสีไปวางไว้ที่แผ่นป้ายสีได้รอบละหนึ่งอันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ สามารถให้เด็กแข่งขันกันได้ด้วยเราจะใช้อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างก็คือนาฬิกาจับเวลานั่นเองครับ ถ้าเด็กคนไหนสามารถใช้เวลาในการนำกระบอกสีไปวางไว้ตามป้ายสี ได้โดยใช้เวลาน้อยที่สุด ก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองครับต่อไปเราจะไปดูเกมที่สองกันเลยครับถ้าพร้อมแล้วไปเลย โอเคครับสำหรับเกมที่สองนะครับก็จะยากขึ้นไปอีกหนึ่ง step นะครับผม และวิธีการเรียงอุปกรณ์เกมที่สองนะครับก็คือการนำเอาแผ่นป้ายสีมาเรียงต่อกันแบบนี้ครับ แล้วนำกระบอกสีมาสลับกับแผ่นป้ายสี แบบนี้ครับผม แทนแทน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการเล่นเกมที่สองให้ดูนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยโอเคครับอันดับแรกเราก็จะให้เด็กๆอยู่ที่จุดสตาร์ท และ หยิบกระบอกสีอันแรกขึ้นมานะครับผมแล้วนำกระบอกสีที่ผมหยิบขึ้นมาคือสีแดงนำไปวางไว้ ตรงแผ่นป้ายสีสีแดงให้ถูกต้องนะครับ
ชึบแล้วทีนี้ก็นำกระบอกสีเขียวไปวางไว้สีเขียวนั่นเองครับ แล้วก็นำสีฟ้าสลับไปวางไว้ที่สีฟ้า ชึบ สีม่วง สีน้ำเงิน สีชมพู สีเหลือง
และเราจะใช้วิธีการเล่นแบบเดิมเหมือนเกมแรกนั่นก็คือ เราจะจับเวลาว่าเด็กคนไหนสามารถใช้เวลาในการนำกระบอกสีไปวางไว้ที่แผ่นป้ายสีได้ถูกต้อง โดยใช้เวลาได้น้อยที่สุด ก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตวิธีการใช้สื่อการวิ่งจับสลับสี ก็สำหรับสื่อของผมนะครับ ช่วยในเรื่องการพัฒนาทั้งกล้ามเนื้อมัดใหญ่ มัดเล็ก และความจำครับผม กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือการวิ่งนั่นเองครับ การใช้กล้ามเนื้อครบทุกส่วน ส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็กคือการหยิบจับสิ่งของนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของความจำก็คือการจับคู่สี เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า สิ่งของรอบตัวที่หาได้ง่ายๆ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนของเราได้ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อยากทำสื่อแบบนี้ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ หรือนำไปทดลองทำได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ